สาร ณ สถานที่แห่งนี้ ตามหลักฐานของพระถังซัมจั๋งท่านบันทึกว่า ตอนที่ท่านมาท่านเจออะไรโซ่ตรวน เจออุปกรณ์ที่พระเจ้าศัตรูได้ทรมานพ่อ ตรงนี้ครับมองไกลขึ้นไป โอ้ไม่หมอกบัง ก็คือมี คิชกูฏอยู่ด้านบนเห็นไหมเนินนิดหนึ่งตรงนั้นนะ พระเจ้าพิมพิสารเอาอารมณ์ตรงนี้มองขึ้นลงขณะที่ถูกจำคุกอยู่ณสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่จำคุกที่พระเจ้าศัตรูได้จำคุกพระราชบิดาของตนท่านบอกเป็นเรือนอบที่มีควันนะครับมีควันขึ้นมานะครับเพื่อทรมานกับนักโทษแต่มาเป็นที่ทรมานของบิดาของตน เนื่องจากว่าพระเจ้าศัตรูได้คบกับอะไรครับปปมิตรคือพระเทวทัต พระเทวทัตต้องการปกครองสงฆ์แต่เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารเป็นอะไรเป็นผู้ดูแลนะครับพระผู้มีพระเจ้าจึงต้องเก็บอะไรเลยเก็บพระเจ้าพิมพิสาร ก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆให้อชาตศัตรูกุมารน้อยฟังได้ดูแล้วก็ทำให้พระศัตรูหลง แล้วก็อะไรได้คบกับพระเทวทัตมาเป็นเพื่อนตลอด จนกระทั่งพระเทวทัตได้กล่าวว่า ความปกครองเป็นกษัตริย์ นะครับถ้าไม่รีบปกครองอาจจะไม่ได้มีโอกาสปกครองได้ ประกอบกับพระเจ้าศัตรูในอรรถกถากล่าวว่ามีใจที่อยากปกครองอยู่แล้ว สมัยหนึ่งนะครับราชกุมารพระเจ้าศัตรูไปกับพ่อไปปราสาท นะครับของอะไรปราสาทของอำมาตย์ท่านหนึ่ง นะครับซึ่งใหญ่โตอลังการ กุมารไปถึงจับแขนพ่อขึ้นไปบนปราสาทแห่งนั้น ได้นึกในใจว่าดูสิพ่อเราเป็นถึงกษัตริย์เนาะ แต่ดูดูอำมาตย์ยังมีอะไรมี คฤหัสถ์ใหญ่โตยิ่งกว่าพ่อเราอีกเดี๋ยวเราเป็นกษัตริย์เมื่อไหร่เราจะยึดคืน เพราะข้อความนี้แหละอรรถกถาเลยตีความว่าความดั้งเดิมในใจของพระเจ้าตู่ต้องการปกครองอยู่แล้ว ก็ได้รับอะไรด้วยได้รับการสนับสนุนจากพระเทวทัตยิ่งเอาใหญ่เลยใช่หรือเปล่า ด้วยเหตุนี้พระเทวทัตจึงได้บอกพระเจ้าศัตรูว่า ให้ฆ่าพ่อซะ แล้วตัวเองก็จะได้การปกครอง จนกระทั่งพระเจ้าศัตรูเชื่อ มีวันหนึ่งพระเจ้าศัตรูได้เหน็บกิจเข้าไปในห้องบรรทมของพระราชบิดา ปรากฏว่าจะทำไมจะทำลายพ่อฐานจับได้ก่อน เมื่อจับได้แล้วตามกฎมนเทียนบานของกษัตริย์แม้เป็นลูกก็ต้องถูกประหารชีวิต แต่เนื่องจากความรักของพ่อมีแต่ลูก ได้กอดลูกว่าลูกจะฆ่าพ่อทำไม ลูกตอบว่าอยากได้ความเป็นกษัตริย์พระราชา ตอนนั้นถามว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นโสดาบันหรือยัง เป็นแล้วนะตั้งแต่อยู่ลัทธิวัน ความเป็นโสดาบันถามว่ามีมัจฉริยะไหม ไม่มีจึงสละให้เลยครับ ก็เลยยกให้ลูกเลยตั้งแต่บัดนั้น จากนั้นทำไมพ่อก็ยังอยู่ พระเถระกล่าวว่ามหาบพิตรถ้าไม่ฆ่าพ่อสักวันหนึ่งพ่อทวงคืนกษัตริย์ได้นะ ต้องฆ่าซะ ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยให้ฆ่าตอนที่เป็นอะไร ให้ฆ่าตอนที่ตัวเองยังไม่เป็นกษัตริย์จนเป็นกษัตริย์แล้วก็ยังไม่ฆ่า ก็เลยสั่งว่างี้ฆ่าในที่สุดจับพ่อมาทำไมเลยขังบริเวณนี้ นะครับ พระเจ้าพิมพิสารเมื่อถูกขังบริเวณนี้แล้วในเมื่อท่านไปไม่ได้ ครั้งแรกก็ไม่ได้ห้ามมารดามารดาของท่านก็คือพระนางเวเทหิ พระเจ้าพิมพิสารครองราชย์อายุสิบห้าปีครองนานอยู่สามสิบเจ็ดปีท่านสวรรคตตอนอายุเท่าไหร่ครับห้าสิบสองปีเท่านั้นเองท่านถูกฆ่าตอนอายุห้าสิบสองปี เมื่อท่านนะครับได้ถูกจำคุกที่นี่ พระเจ้าศัตรูไม่ได้ห้ามแม่แต่ให้อดอาหาร แม่ต้องเอาอะไรอาหารเหน็บไว้ที่มวยบ้างอาหารทาผิวหนังบ้างเพื่อให้อะไร พระสวามีได้เลียอาหารตามผิวหนังให้อาหารปรากฏว่า ท่านมาถึงถามทหารว่าพ่อเราอยู่ไหมอยู่ก็เนื่องจากได้กล่าวว่ามารดาของท่านเข้าเยี่ยมตอนหลังให้แม่เข้า เมื่อแม่ไม่เข้าแล้วปรากฏว่าทำไม ก็มาถามว่าพ่อเราตายยัง ยังทำอะไรอยู่เดินจงกรมที่นี่ ก็เลยทำไมเลยกรีดฝ่าเท้ากรรมเก่าที่เคยขึ้นอะไรขึ้นอุโบสถโดยการใส่รองเท้าขึ้นไปกรรมวันนั้นเลยส่งผลให้พระเจ้าพิมพิสารถูกกรีดฝ่าเท้า ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าถูกกรีดฝ่าเท้าแล้วยังเอาอะไรเอาเกลือทำไม ทาที่แผลสดๆแล้วไปผิงไฟ ท่านทรมานมากแต่ในที่สุดท่านมีอารมณ์ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอะไร อโหพุทโธอโหพุทธัง กล่าวอยู่ตลอดเวลาอาศัยอารมณ์ของพระผู้มีพระเจ้าเป็นอารมณ์ ประกอบกับท่านได้มีอะไรหน้าต่างมองขึ้นไปท่านรำพึงว่า ดูสิเมื่อแต่ก่อนเราสามารถขึ้นไปเฝ้าพระผู้มีพระเจ้าบนคิชฌกูฏแต่ณบัดนี้เราไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว ท่านก็มองลอดหน้าต่างไปเห็นพระภิกษุขึ้นลงอัครสาวกขึ้นลงอยู่ต่อแต่ขึ้นไปไม่ได้ จนในที่สุดณที่นี้นะครับพระชาติศัตรูถามพ่อยังอยู่ไหม ก็อยู่แล้วจนกระทั่งผ่านมาสองสามวันต่อมา วันนั้นเป็นวันที่พระเจ้าศัตรูภริยมเหสีของท่านทำไมตั้งครรภ์ แล้วคลอดลูกทหารมากล่าวว่ามหาบพิตรวันนี้มีทั้งข่าวดีและไม่ดีจะฟังข่าวไหนก่อน พระราชาบอกงี้ฟังข่าวดีก่อนแล้วกันวันนี้ราชโอรสท่านประสูติแล้วแต่ข่าวไม่ดีคือ พ่ออะไรพระบิดาของท่านทำไม สิ้นพระชนที่นี่แล้วท่านเสียใจท่านนึกถึงว่าตัวเองเป็นลูก นึกถึงพ่อทันทีรีบมาที่นี่ แต่มาถึงเจอพระนางเวเทหิซึ่งเป็นน้องสาวพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารมีเมสีสี่ท่านนะ คนโตคือพระนางเวเทหิน้องสาวพระเจ้าปเสนทิโกศลมีลูกสามคน ได้แก่พระเจ้าศัตรูคนโตพระเจ้าศีลวะและพระเจ้าชัยเสน พระเจ้าชัยเสนทำไมเบื่อหน่ายเห็นพี่ นะครับฆ่าพ่อก็เลยในที่สุดบวชและเป็นพระอรหันต์ ส่วนพระเจ้าไรศีลวะ ก่อนหน้านี้พระเจ้าศัตรูจะฆ่าพระเจ้าศีลวะน้องชายโดยจาทำทำช้างทำไมชน พระพุทธเจ้าทราบเลยบอกว่าโมคคัลลานะเธอนามอะไรพระเจ้าศีลวะมาหาเราด่วน ก็เลยกลับมาได้รอดก็เลยบวชในที่สุดน้องก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่พระเจ้าศัตรูทำปิตุฆาตเสียก่อนณสถานที่แห่งนี้ ท่านร้องไห้เสียใจณบริเวณนี้ ในการนั้นพระนางเวเทหิกอดพระสวามีร้องไห้เสียใจ ปรากฏว่าพระเจ้าศัตรูก็เสียใจร้องไห้ พระมารดากล่าวว่าลูกเอ๋ยลูกหรือเปล่าว่าพ่อรักลูกขนาดไหน ลูกเอ๋ยในสมัยหนึ่งพ่อขึ้นตัดสินคดีลูกร้องไห้เสียใจเนื่องจากนิ้วนะครับมีบาดแผลแล้วมีหนองพ่อของเจ้าดูดหนองในนิ้วเจ้าแล้วกลืนกิน ทำให้พระเจ้าศัตรูยิ่งเสียใจร้องไห้ไปใหญ่ณที่นี้ นะครับจึงทำให้ท่านเกิดวิปลาสและประกอบกับช่วงนั้นทำไม ช่วงนั้นพระเทวทัตถูกธรณีสูบด้วย ก็เลยยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยว่าตัวเองต้องถูกธรณีสูบแน่เพราะปิตุฆาต ท่านเหมือนกับเป็นคนอะไรเลย จิตหลอนเลยนะเหมือนวิปลาสไปเลยอ่ะ จนกระทั่งทำไมจนกระทั่งท่านนะครับถูกแนะนำหมอชีวกะโกมารภัจซึ่งมีศักดิ์เป็นอะไรลูกเลี้ยงของพระเจ้าอภัยกุมาร พระเจ้าอภัยกุมารเป็นลูกของมเหสีคนที่สองของพระเจ้าพิมพิสารชื่อว่านางปทุมา นะครับ ซึ่งพระเจ้านะคะอภัยกุมารลูกของปทุมาได้นำเด็กชายชีวกะโกมารภัจที่แม่นะครับสารดีเป็นโสเภณีคลอดลูกชายแต่ไม่สามารถเสิร์ฟตระกูลโสเภณีได้จึงมาทิ้ง จนกระทั่งมีลูกคนที่สองคลอดออกมาเป็นลูกผู้หญิงสวยที่สุดเลยคือนางสิริมา นางสิริมาจึงเป็นน้องสาวของหมอชีวกะโกมารภัจ นะครับเมื่อนั้นนะครับถูกทิ้งพระเจ้าอภัยกุมารจึงนำอะไรหมอชีวกะโกมารภัจมาเลี้ยงจนกระทั่งส่งไปเรียนแพทย์ที่ตักกศิลา นะครับแล้วก็ได้สร้างวัดชีวกัมพวันเดี๋ยวเรื่องราวของหมอชีวกะโกมารภัจไปวันพรุ่งนี้ตอนกลับจากคิชกูฏคือชีวกะกัมพวันนั่นเอง ทอดร่างวังขานของพระราชา นะครับแล้วที่นี่มีการตระกูลนี้ที่เก็บสมบัติห้าตระกูล พระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าชาตุฆ่าตาย พระเจ้าศัตรูมีลูกชื่อว่าพระเจ้าอุทัยพัฒน์ พระเจ้าอุทัยพัฒน์โกรธพ่อที่ไปฆ่าปู่ ก็เลยทำให้พระเจ้าอุทัยพัฒน์ฆ่าใครซะเลยพระฆ่าพระเจ้าชาติศัตรู แต่ที่สุด พระเจ้าศัตรูอยู่กับผู้เจ้าหลายพรรษาแต่ท่านไม่สำเร็จอะไรเลยเพราะท่านจะกลับมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าครับ นะครับนี่สองอสงไขยกับเศษแสนกัปท่านจะมาช้ากว่าพระเทวทัตพระเทวทัตเหลือแสนกัปจะมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าตอนถวายคางชื่อว่าอติสระ แต่พระเจ้าศัตรูท่านจะมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกสองอสงไขยมีชื่อว่าวิชิตาวี นะครับเนื่องจากหลังจากนั้น เนื่องจากตอนหลังท่านดูแลโอ้โหดูแลสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะทำถ้ำทำสังคายนาดูแลศาสนาพุทธอย่างสุดยอดแต่ไม่สามารถขวางกั้นในปิตุฆาตได้แต่สามารถผ่อนปรนในกรรมหนักจริงๆพระเจ้าศัตรูต้องต้องตกนรกขุมเดียวกับพระเทวทัตแต่เนื่องจากท่านดูแลจึงเบียดเบียนนรก มหาเวจีเหลือแค่นรกโลหะกุมพี ตอนนี้ท่านอยู่นรกโลหะกุมพี นะครับค่อยๆลงไปจากอะไรลงไปเรื่อยๆ สามหมื่น ปีแล้วค่อยๆขึ้นมาอีก สามหมื่น ปีท่านถึงจะพ้นกรรมในนั้น ตอนที่ฟังพระพุทธเจ้านะครับอยู่ที่ชีวกัมพวันท่านมีความหวาดกลัวมาก และพระองค์ตรัสที่นั่นอยู่ในสามัญและผลสูตรเดี๋ยวไปฟังที่โน่น และที่นี้ฆ่าต่อฆ่าต่อตามที่บอกว่าพระเจ้าศัตรูฆ่าพ่อจากนั้นพระเจ้าศัตรูมีลูกชื่ออุทัยพัฒน์โกรธพ่อไปฆ่าปู่จากนั้นพระเจ้าอุทัยพัฒน์ทำไมโกรธพ่อไปฆ่าปู่พระเจ้าอุทัยพัฒน์มีลูกชื่อว่าอะไรบุลวะ โกรธพ่อขับไปฆ่าปู่บุลวะมีลูกชื่ออะไรอนุรสโกรธพ่อไปฆ่าปู่ พระเจ้าอะไรอนุรสมีลูกชื่อนาคทัสกะโกรธพ่อไปฆ่าปู่ ถามว่าพระเจ้าบุรวะพระเจ้าพิมพิสารเป็นอะไรกันตอบถูกรางวัลห้าล้านบาท ฟังรู้ยังไม่รู้เรื่องเลยตกลงอะไรใช่ไหมใครฆ่าใครยังไม่รู้เรื่องยังไงตั้งรางวัลไปท่านก็ตอบไม่ถูกอยู่ดีเราถึงกล้าตั้งรางวัลไงเรายังตอบไม่ถูกเลย เพราะนับกันไม่ถูกเลยใช่ป่ะโอ้โหนี่แหละคือตระกูลห้าชั่วโคตร ฆ่ากันตายในที่สุดทหารคนหนึ่งเป็นอมาตย์ชื่อว่าสุสุนาคเบื่อในวงปิตุฆาตฆ่าตัดตอนแล้วตัวเองขึ้นครองราชย์เลย ฉะนั้น ความเป็นราชคฤห์มคธสิ้นสุดที่พระเจ้านาคทาสกะ จากนั้นก็คือสุสุนาครราช จากนั้นสุสุนาครราชมีลูกชื่อว่ากาลาโสกราชกลับมาดูแลผู้หนาทำสังฆนาครั้งที่สองที่ไผ่สาลีคือองค์นี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรง ตระกูลนี้จึงฆ่าแล้วสมบัติมากมายเท่าไหร่ห้าราชวงศ์ฆ่ากันเก็บไว้อยู่ที่อะไรโสนาพันธานนั่นแหละ ที่ในที่สุด สมบัติแต่ละรุ่นรุ่นรุ่นไม่มีใครเอาไปได้เลยทิ้งความไรอาฆาต เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมล่ะ ไม่ถูกลงสู่อบายกันทั้งสิ้นแต่เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารถูกฆ่าแต่เนื่องจากท่านเป็นโสดาบันหรือเปล่า ท่านเลยปิดอบายแต่เนื่องจากท่านเนี่ยเคยเกิดขึ้นลงที่สวรรค์ชั้นจตุมาราชิกา สิบสี่อัตภาพท่านเลยต้องการเลือกความจริงท่านต้องได้สวรรค์สูงกว่านั้นดาวดึงส์แต่ท่านเลือกต่ำกว่าได้ สูงกว่าเลือกต่ำกว่าได้ไหม ต่ำกว่าเลือกสูงได้ไหมไม่ได้นะครับไม่มีทางได้ ท่านเลยเลือกในจตุมาราชิกา ทำไมเรารู้ว่าท่านสมัยหนึ่งอ่ะย้อนกลับอีกเรื่องหนึ่ง เหตุการณ์เกิดที่นาทิกะตอนพระองค์จะเดินทางเส้นทางสุดท้ายไปกุสินารามีเมืองหนึ่งที่นาทิกะพระองค์ได้หยุด และในการนั้นพระผู้มีพระเจ้าพยากรณ์เมืองโน้นเมืองนี้เมืองนั้นได้มีพระหลานกี่องค์กี่องค์แต่แต่ยกเว้นเมืองเดียวคือราชคฤห์พระองค์ไม่พยากรณ์ ท่านพระอานนท์ก็เลยเกิดว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าไม่พยากรณ์ที่ราชคฤห์ทั้งทั้งที่พระองค์อยู่ที่นี่ถึงห้าพรรษาทั้งทั้งที่พระเจ้าพิมพิสารดูแลพระองค์อย่างดีทำไมไม่พยากรณ์พระอานนท์รู้สึกว่าต้องถามพระเจ้าอ่ะ เช้าวันหนึ่งพระองค์ออกบิณฑบาตที่ไหนกะพระอานนท์เข้าก่อนเลย ได้ถามว่าข้าแต่พระองค์เจริญเพราะเหตุใดพระองค์จึงไม่พยากรณ์ชาวราชคฤห์มคธว่าสำเร็จ พระอริยะเท่าไหร่แล้วพระอานนท์ออกเลยนะ เพราะเนื่องจากพระอานนท์รู้ว่าเดี๋ยวพระเจ้าบิณฑบาต ระหว่างที่พระผู้มีพระเจ้าบิณฑบาตได้ดำริว่าเอ๊ะพระอานนท์ได้ถามเราเนาะ เดี๋ยวกลับไปพระองค์จะตอบพระอานนท์ ปรากฏว่าหลังจากที่พระองค์กลับมาที่นาทิกะ เมื่อนั้นนะครับปัจฉิมยามเอ่อปฐมยามผ่านไปในมัชฌิมยามแสงสว่างเสียงดังกึกก้อง ได้รายงานตัวลงมาว่าข้าแต่พระองค์เจริญข้าพระเจ้า พระเจ้าพิมพิสารณบัดนี้ข้าพเจ้าเกิดเป็นยักษ์ชื่อว่าชนะวสภะอยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ข้าแต่พระองค์เจริญข้าพเจ้าเกิดเป็นยักษ์เพราะเนื่องจากข้าพเจ้าคุ้นเคยที่ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายสิบสี่อัตภาพจึงขอไปเกิดเป็นยักษ์แต่ยักษ์โสดาบันนะครับเป็นลูกน้องของใครละมะทุกวันนี้พระเจ้าพิมพิสารนั่งหลังอะไรท้าวเวสสุวรรณนะ สี่ทิศที่จตุมาริกาทั้งบนคือ ทางด้านเหนือของภูเขาสิเนรุท้าวเวสสุวรรณทางด้านใต้ชื่ออะไร ทางด้านตะวันออกทัตตลัทธะทางด้านใต้วิรูปักขะทางด้านตะวันตกวิรูหกะ จะว่าปรากฏพระเจ้าพิมพิสารนั่งหลังใครท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณก็เป็นโสดาบันนะ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยนับถือกันเต็ม จนเดินไตรสรณคมไปหมดสิ้นแล้วนี่แหละคือความเสียหายของศาสนาเกิดจากคนไม่ศึกษาและไปนับถืออะไรกันมากมายจริงๆท้าวเวสสุวรรณโสดาบันถูก แต่นับถือเกินพระรัตนตรัยเกินพุทธเจ้าไปสละ ท่านก็ทำไมท่านเล่าเรื่องท่านพอดีไล่บอกข้าแต่พระองค์เจริญพอดีหม่อมฉันที่ท้าวเวสสุวรรณให้ถือหนังสือสารอันหนึ่งไปรายงานที่วิรูปักขะก็เลยผ่านเห็นพระอานนท์ถามพระองค์ ก็เลยลงมาตอบแทนตอบคำถามตอบอะไรคำถามแทนพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอกล่าวตอบที่พระอานนท์ได้ถามว่า ชาวราชคฤห์สำเร็จเท่าไหร่ข้าพระองค์ขอตอบว่าชาวราชคฤห์สำเร็จโสดาบันอย่างเดียวสองล้านสี่แสนคน แต่พระสกทาคามีพระนาคามีพระอรหันต์ข้าพระองค์ไม่สามารถคำนวณได้มันเยอะกลัวคำนวณผิด เพราะฉะนั้นเราเลยทำให้รู้ว่าชนะชนะพระสัพพเถระพระเจ้าพิมพิสารเป็นยักษ์ลงมาเป็นผู้ตอบว่าราชคฤห์ตรงนี้ห้าพรรษากว่าเป็นโสดาบันอย่างเดียวสองล้านสี่แสนคนครับ โสดาสกะโทษสกทานาคาพระอรหันต์มากจนไม่สามารถพูดได้ แล้วท่านกล่าวว่านอกนั้นขึ้นไปเป็นสวรรค์ดุจดั่งแป้งฝุ่น โอ้โหเยอะมาแป้งฝุ่น นะครับในสมัยนั้นเราไม่ได้อยู่ในแป้งฝุ่นแน่นอนเพราะอะไรคำนวณจากเวลาถ้าแป้งฝุ่นทุกวันนี้แป้งฝุ่นยังอยู่อยู่บนสวรรค์นะเพราะอายุยังไม่ลงมาหรอกงั้นเราไม่ได้อยู่ในแป้งฝุ่น เราอาจจะอยู่ในผงละอองธุลีไม่ได้แป้งฝุ่น ใช่ไหมเรายังเวียนตายเวียนเกิดอย่างนั้นอันนี้คือการรายงานท่านพระเจ้าพิมพิสารกรรมเกิดจากการสวมรองเท้าขึ้นในสถานที่ไม่ควรเหยียบย่ำนั่นเองท่านเลยได้รับกรรมตัวนี้ท่านทุกวันนี้ท่านเรียกว่าชนะพระสัพพะเถระนะ ท่านถ้าท่านขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นจตุมหากะขึ้นไปกราบไหว้ท่านเลยถามยักษ์ก็ได้ว่าอยากมาพบพระราชาพระเจ้าพิมพิสารตอนนี้ท่านชื่อว่าชนะพระ ชวนะ จริงๆเราเรียนชวนะถูกไหมผมก็เลยจำว่าเอานอนหนูมาแทนวอแหวนคือชื่อชนะวะเลยเลยไม่ลืม ชนะวะเป็นผู้รายงานพระองค์ ถ้าท่านขึ้นไปช่วยถามนะว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นยักษ์อยู่ใช่หรือเปล่าท่านเป็นยักษ์อยู่ทุกวันนี้ครับ แล้วท่านขอท่านก็จะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติเป็นพระอรหันต์นั่นเองครับฉะนั้นบริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่จำคุกคราวนี้มาดูหลักฐานพระถังซัมจั๋งท่านกล่าวว่าตอนที่ท่านมานะครับเป็นที่ทรมานของพระราชานะครับมีกำแพงธรรมสูงถึงอะไรสามเมตรยาวถึงหกสิบเมตร ทรมานพ่ออยู่ที่นี่แหละครับ นี่แหละคือสถานที่ที่ พระเจ้าพิมพิสารถูกลูกทรมานตนคราวนี้มาดูอรรถกถา ถามว่าถามว่า พระเทวทัตเข้าข่ายปาราชิกสั่งให้พระเจ้าสุฆ่าพ่อมาถ้าปาราชิกคือฆ่ามนุษย์ถูกไหมแม้คนสั่งก็เข้าข่ายถามว่าพระเทวทัตเข้าข่ายปาราชิกไหม เข้าไม่เข้า อ่าใครบอกเข้าบ้างยกมือเนาะ ใครบอกไม่เข้า ที่บอกไม่รู้ ที่ที่ไม่กล้าตอบคือไม่รู้ คืออย่างนี้อาถากล่าวว่าอย่างนี้ไม่เข้าข่าย เพราะพระเทวทัตสั่งให้พระราชาฆ่าตอนไม่ใช่เป็นราชา รู้ไหม สั่งว่าให้เป็นอะไรราชกุมารฆ่าพ่อที่เป็นราชาแต่พระอะไรพระเจ้าสุมาฆ่าตอนเองตนเป็นพระราชาแล้วไปฆ่าผิดเงื่อนไขครับจึงรอดจากปาราชิก นะนิดเดียวเองนะจึงรอด อ่า
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าฆ่าตั้งแต่เป็นราชกุมารหรืออะไรนี่ก็ผิดเลย
คือ ถ้าฆ่าตั้งแต่เป็นราชกุมารเข้าข่ายเลย แต่ท่านมาอะไรมาฆ่าตอนที่ เป็นราชาแล้วก็เลยไม่เข้าข่ายปาราชิก และสำหรับเอ่อสำหรับพระเจ้าศัตรูจริงๆอ่ะ มีความปรารถนาอยู่แล้วได้กระตุ้นเลยทำเลย ถูกไหมนั้นท่านก็มีความประสงค์อยากครองเมืองครองราชย์อยู่แล้วครับอ่าคราวนี้มีการวิเคราะห์ว่าพระราชาได้แบ่งเป็นสามกลุ่ม พระราชาให้ทหารว่าเอ๊ะควรลงโทษตอนที่เน็กกิจเข้าไปฆ่าเราจับได้อะ พระราชาฐานทหารทหารกลุ่มหนึ่งนะครับ ทหารกลุ่มหนึ่งได้กล่าวนะครับว่าได้ถามว่าจะลงโทษอย่างไร ทหารกลุ่มที่หนึ่งได้บอกว่า ให้ฆ่าจริงๆลูกต้องถูกกฎมณเฑียรบาลประหารด้วยนะบอกให้ฆ่าทั้งกุมารฆ่าทั้งพระเทวทัตและฆ่าทั้งภิกษุที่สนับสนุน ปรากฏว่าพระราชาทำไมพี่จิมมี่ไม่ต้องไปแล้วจะจบละ พวกนี้ถูกถอดยศหมดเลยนะ กลุ่มที่สองบอกว่า ให้อะไรให้ฆ่ากุมารให้ฆ่าพระเทวทัตแต่ภิกษุอยู่ข้างไม่ควรฆ่าพวกนี้ลดยศ กลุ่มที่สามบอกว่าไม่ฆ่ากุมารไม่ฆ่าเทวทัตไม่ฆ่าพระภิกษุจึงทำไมเพิ่มยศ นะครับนี่คือความเมตตาอย่างสุดๆนะในที่สุดความมีน้ำความรักอะไรพ่อต่อลูกนี่แหละคือเรื่องที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ทั้งทั้งลูกฆ่าพ่อพ่อยังรักลูกยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด นี่แหละครับคือพระเจ้าพิมพิสารวันนี้เราก็ มายังสถานที่จำคุกพระเจ้าพิมพิสารนะสถานที่แห่งนี้นะครับตอนนี้ท่านอยู่สวรรค์ชั้น จตุราชิกาชื่อว่า อ่าจำชวนะไว้เอานอมาแทนวอเราไม่เคยลืม นะครับไปอ่านได้ครับปฏิปิฎกเล่มที่สามท่านเกิดเป็นยักษ์นั้นท่านมาลงมารายงานตัว นะครับก็อนุโมทนาสาธุเหลือรอยเกวียนที่เดียวแล้วครับเชิญ